สวัสดีครับผม วันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับผม วันนี้เป็น MAZDA สาม ครับ ก็มาด้วยอาการ ไฟเบรกโชว์ครับ ไฟเบรกโชว์ก็พบว่าน้ำมันเบรกพร่องไป ตอนนี้ก็ <coughs> จะเช็คเบรกเช็คอะไรก็ไม่รั่วซึมนะครับผม แล้วก็เติมน้ำมันเบรกผ้าเบรกก็หนา แล้วก็ลบข้อมูลให้ ก็มีจุดหนึ่งครับ จุดนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องรั่ว นี่แหละครับรั่วไหลลงไปข้างล่าง ครับ ตอนนี้ก็ถอดฝาวาล์วไปแล้ว นี่ครับคราบน้ำมันไหลลง ไหลบนลงไปข้างล่างครับผม อ่า จุดที่น้ำมันหยด ครับโน่นเลย ก็มาดูเรายกฝาครอบวาล์วมาแล้ว ตอนนี้ก็แข็ง พวกยาง ซีลยางฝาวาล์วครับเนี่ย แข็งเลยนะครับผมเนี่ยแข็งมาก ก็เนี่ยเลยแตกหักเลย โอเคทำให้รั่ว นี่แหละครับ จุดน้ำมันรั่วนะ เนี่ยคราบน้ำมันก็รั่วมาจากข้างบน อ่า ตรงฝาวาล์วเนี่ยจุดนี้เนี่ย นี่เลย ไหลลงมาข้างล่าง อ่า ก็มีจุดเดียวครับก็ เดี๋ยวพ่นล้างให้แห้งครับ เปลี่ยนซีลวาล์วแล้วเปลี่ยนยาง ฝาครอบวาล์วแล้วก็พ่นล้างให้แห้งครับ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งก็จะเป็น นี่กันฝุ่นเพลา กันฝุ่นเพลาขับขาด นี่เลย นี่ครับเนี่ยจุดนี้จะระบี จะระบีออกมาตอนนี้ก็แจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนแล้วครับ อ๋อ เลยโอเคครับ นี่ยางฝาวาล์วแข็ง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปถอดเพลา มา มาด้า ก็เปลี่ยนยางหุ้มเพลาให้เรียบร้อย ครับ เปลี่ยนแต่ข้างในครับนอกไม่ได้เปลี่ยนนะสภาพยังดีแล้วก็ใส่เข้าไปละ หนึ่งแล้วก็จะพ่นล้างให้ ใส่ได้ของซัก
เราไม่อยู่กับคนโลกนี้มัน
โอเค
ก้อนมาตอก
เสร็จเรียบร้อยครับ งานเปลี่ยนยางฝาวาล์ว ก็พ่นล้างให้แห้งแล้ว นี่เลย ล้างให้ใหม่ นี่นะครับ ตอนมาเยอะเลยนะครับตัวนี้ก็พ่นล้างให้แห้งหมดละ ใช้น้ำมันเบนซินพ่นนะครับนี่ครับผม ครับแล้วก็ยางหุ้มเพลายางกันฝุ่นเพลาก็เปลี่ยนให้ละ นี่แหละ แล้วก็สตาร์ทไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ออกไปลองวิ่งดูครับ อันนี้ก็มีเบรกโชว์ด้วยนะครับ นี่ ครับ นี่ก็ ครับ ตอนมาน้ำมันหยดเลยนะครับ ครับยางฝาวาล์ว รั่ว ยางฝาวาล์วหมดสภาพแข็งตัว ครับ ก็แต่น่าติดรถมานะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนของแท้ให้แล้วครับ โอเคครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับ กับ MAZDA สาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ครับผมก็สวัสดีครับ